โลกกำลังยืนอยู่บนขอบแห่งความตึงเครียดอีกครั้ง ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและ NATO กำลังกลายเป็นหนึ่งในความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบัน ด้านหนึ่งคือพลังทางทหารขนาดมหึมาของพันธมิตรตะวันตก ที่ได้รับการสนับสนุนด้วยเทคโนโลยี ทรัพยากร และการประสานงานเชิงยุทธศาสตร์ที่ยาวนานหลายทศวรรษ อีกด้านหนึ่งคือรัสเซียประเทศมหาอำนาจที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานขององค์การเผชิญหน้ากับตะวันตก และมีเจตจำนงที่แข็งแกร่งอย่างไม่สั่นคลอน แต่แม้ว่าสื่อตะวันตกมักจะพยายามวาดภาพให้เห็นว่ารัสเซียยืนอยู่ลำพังในเวทีโลก ความจริงกลับไม่ใช่เช่นนั้นเพราะเบื้องหลังยังมีประเทศพันธมิตรหลายแห่งในเอเชียกลางและตะวันออกกลาง ที่เชื่อมโยงกันด้วยผลประโยชน์ทางยุทธศาสตร์ ประวัติศาสตร์ร่วมและความไม่ไว้วางใจต่ออิทธิพลของตะวันตก แต่ละประเทศมีบทบาทที่แตกต่างกัน บางประเทศให้การสนับสนุนด้านอาวุธ บางประเทศให้ข่าวกรองบางประเทศให้ทรัพยากรพลังงานหรือพื้นที่ยุทธศาสตร์และเมื่อรวมกันแล้วพวกเขากลายเป็นเครือข่ายที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกได้ หากวันหนึ่งความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับ NATO ปะทุขึ้นจริง เพื่อเข้าใจความซับซ้อนของเครือข่ายนี้ เราต้องมองให้ลึกกว่าพรมแดนของรัสเซีย พันธมิตรที่สำคัญที่สุดของมอสโกในเวลานี้คือ อิหร่าน ตลอดหลายปีที่ผ่านมารัสเซียและอิหร่านได้สร้างความสัมพันธ์ทางยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การคว่ำบาตรจากโลกตะวันตกผลักดันให้ทั้งสองประเทศต้องพึ่งพากันมากขึ้น ทั้งในด้านเศรษฐกิจการทหารและการข่าวอิหร่านได้ส่งมอบอาวุธและโดรนรุ่น ใช้ให้รัสเซียซึ่งโดรนเหล่านี้ได้กลายเป็นอาวุธสำคัญในสงครามยูเครน ราคาถูกแต่ทรงพลังสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร ทำให้กองกำลังยูเครนต้องใช้งบประมาณมหาศาลในการป้องกัน นอกจากนั้นอิหร่านยังมีเครือข่ายข่าวกรองในตะวันออกกลางที่ช่วยให้รัสเซียเข้าถึงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของตะวันตกและอิสราเอล ในทางกลับกันรัสเซียก็มอบเทคโนโลยีการบินรบ ความร่วมมือทางนิวเคลียร์และการสนับสนุนทางการเมืองในเวทีระหว่างประเทศให้แก่อิหร่าน ความสัมพันธ์นี้จึงไม่ได้เป็นเพียงความร่วมมือทางผลประโยชน์ แต่กลายเป็นแนวร่วมต่อต้านตะวันตกที่ทรงพลังในยุคปัจจุบัน หากเรามองไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซีย จะพบกับเบลารุส ประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางทหารและการเมืองกับรัสเซียอย่างแนบแน่น ภายใต้การนำของประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโกเบลารุสได้กลายเป็นฐานยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียในยุโรปตะวันออก ในช่วงสงครามยูเครนเบลารุสเปิดชายแดนและเส้นทางขนส่งให้กองทัพรัสเซียเคลื่อนพลและยุทโธปกรณ์ผ่านเข้าไปยังพื้นที่ใกล้เคียงกับยูเครน สนามบินและเครือข่ายรถไฟของประเทศจึงกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางโลจิสติกส์ นอกจากนี้เบลารุสยังเป็นสมาชิกในกรอบรัฐสหภาพรัสเซียเบลารุส Union State ซึ่งทำให้ทั้งสองประเทศมีความร่วมมือเกือบเสมือนเป็นรัฐเดียวกัน การที่รัสเซียนำอาวุธนิวเคลียร์บางส่วนเข้าประจำการในเบลารุสในปี 2023 ยิ่งสร้างความกังวลให้กับ NATO เพราะนั่นหมายความว่าอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียได้ขยับเข้ามาใกล้พรมแดนยุโรปตะวันตกมากกว่าที่เคย เมื่อมองไปยังเอเชียกลางความร่วมมือทางทหารของรัสเซียยังคงแข็งแกร่ง โดยเฉพาะกับคีร์กิสถาน ประเทศเล็กที่ตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาสูง แม้จะมีขนาดเล็กแต่มีบทบาทสำคัญในด้านการฝึกกำลังรบภูเขา ภายใต้กรอบความร่วมมือขององค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกัน หรือ CSTO Collective Security Treaty Organization รัสเซียและคีร์กิสถานจัดการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันเป็นประจำ สนามฝึกในพื้นที่ภูเขาของประเทศกลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญสำหรับยุทธวิธีสงครามภูเขา ซึ่งเป็นสมรภูมิที่กองทัพตะวันตกไม่คุ้นเคย รัสเซียยังคงประจำกำลังไว้ที่ฐานทัพอากาศคานแอร์เบสใกล้เมืองบิชเคกทำให้มอสโกสามารถควบคุมทางอากาศในภูมิภาคนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ขยับลงไปทางใต้เราจะพบกับทาจิกิสถาน อีกหนึ่งพันธมิตรสำคัญของรัสเซีย ซึ่งตั้งอยู่ติดชายแดนกับอัฟกานิสถาน ทาจิกิสถานเป็นที่ตั้งของฐานทัพรัสเซียที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศ ฐานทัพที่ 201 201 Stone Military Base ที่นั่นเป็นศูนย์กลางของปฏิบัติการด้านความมั่นคงชายแดน การต่อต้านการก่อการร้ายและการตรวจสอบความเคลื่อนไหวจากอัฟกานิสถาน รัสเซียและทาจิกิสถานยังจัดการฝึกซ้อมรบร่วมกันเป็นประจำเพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากกลุ่มหัวรุนแรง และรักษาความมั่นคงในเอเชียกลาง นอกจากนี้เศรษฐกิจของทาจิกิสถานยังพึ่งพารัสเซียอย่างมาก แรงงานทาจิกจำนวนมหาศาลทำงานอยู่ในรัสเซีย และส่งเงินกลับบ้านทุกปีซึ่งกลายเป็นรายได้สำคัญของประเทศ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและทหารที่แน่นแฟ้นนี้ทำให้ทาจิกิสถานยังคงยืนอยู่ข้างรัสเซียในเวทีระหว่างประเทศ และสุดท้ายคือ คาซัคสถาน ประเทศที่ใหญ่และมั่งคั่งที่สุดในเอเชียกลาง แม้คาซัคสถานจะพยายามรักษาความเป็นกลางและมีความสัมพันธ์กับทั้งรัสเซียและตะวันตก แต่ในทางยุทธศาสตร์ประเทศนี้มีความสำคัญต่อรัสเซียอย่างมาก ทั้งสองประเทศมีพรมแดนร่วมกันยาวที่สุดในโลก เศรษฐกิจของทั้งคู่เชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้น คาซัคสถานให้รัสเซียเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ แร่หายากและพลังงาน นอกจากนี้ยังเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าสำคัญในช่วงที่รัสเซียถูกคว่ำบาตรจากตะวันตก แม้รัฐบาลคาซัคสถานจะไม่ต้องการถูกมองว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่การอยู่ในสหภาพเศรษฐกิจยูเรเชีย Eurasian Economic Union ทำให้คาซัคสถานยังคงมีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจที่รัสเซียเป็นผู้นำ และในยามที่รัสเซียเผชิญกับการคว่ำบาตร คาซัคสถานมักกลายเป็นช่องทางลับสำหรับการขนส่งสินค้าที่ตะวันตกไม่สามารถส่งให้รัสเซียโดยตรงได้ เมื่อเรานำพันธมิตรเหล่านี้มารวมกัน อิหร่าน เบลารุส คีร์กิสถาน ทาจิกิสถาน และคาซัคสถาน จะเห็นภาพของเครือข่ายใหม่ที่ไม่ใช่พันธมิตรทางการทหารแบบ NATO แต่เป็นพันธมิตรแห่งความจำเป็น ที่เกิดจากผลประโยชน์ร่วมและความต้องการอยู่รอดในโลกที่ตะวันตกมีอิทธิพลสูง เครือข่ายนี้มอบข้อได้เปรียบหลายประการให้กับรัสเซีย ทั้งด้านการทหารเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์รัสเซียมีฐานทัพและพื้นที่เข้าถึงทั่วภูมิภาคยูเรเชีย สามารถเคลื่อนกำลังได้อย่างยืดหยุ่นจากยุโรปตะวันออกถึงเอเชียกลาง ระบบโลจิสติกมีความซ้ำซ้อนหากเส้นทางหนึ่งถูกตัดโดยการคว่ำบาตร ก็ยังมีอีกหลายเส้นทางสำรองผ่านประเทศพันธมิตร เศรษฐกิจของรัสเซียจึงยังคงหมุนต่อไปได้แม้เผชิญแรงกดดันจากตะวันตก สิ่งนี้ท้าทายสมมุติฐานที่ว่าอำนาจโลกอยู่ในมือของตะวันตกเพียงฝ่ายเดียว หลังสงครามเย็นโลกเคยเข้าสู่ยุคที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำแต่เพียงผู้เดียว แต่ในศตวรรษที่ 21 นี้ภาพนั้นเริ่มเปลี่ยนโลกกำลังเข้าสู่ ยุคหลายขั้ว Multipolar World ที่มีศูนย์กลางอำนาจหลายแห่งและรัสเซียก็เป็นหนึ่งในขั้วนั้น แม้พันธมิตรของรัสเซียจะไม่ได้เข้มแข็งเท่า NATO แต่ก็ยืดหยุ่นและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ดีกว่า เพราะไม่ได้ยึดติดกับพันธสัญญาทางกฎหมายหรืออุดมการณ์เหมือน NATO หากแต่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมและการต่อต้านตะวันตก นั่นเอง แน่นอนว่าความสัมพันธ์เหล่านี้ก็มีความเปราะบางในตัวเอง เบลารุสต้องเผชิญแรงกดดันทางเศรษฐกิจและการเมืองภายใน อิหร่านถูกคว่ำบาตรอย่างต่อเนื่อง คีร์กิสถานและทาจิกิสถานมีปัญหาทางเศรษฐกิจ และคาซัคสถานต้องรักษาความสมดุลระหว่างรัสเซียกับจีน แต่ถึงอย่างนั้นพลังดึงดูดของมอสโกก็ยังคงมีอยู่ เพราะสำหรับประเทศเหล่านี้รัสเซียคือหลักประกันของความมั่นคงและความต่อเนื่องในโลกที่ไม่แน่นอน สำหรับ NATO นี่คือความท้าทายใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ เพราะการขยายอิทธิพลไปทางตะวันออกทำให้รัสเซียมองว่า NATO กำลัง ล้อมรอบ ตนเองความรู้สึกนี้เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่นำไปสู่สงครามยูเครน และเมื่อความขัดแย้งนั้นยืดเยื้อ เครือข่ายพันธมิตรของรัสเซียก็ยิ่งมีบทบาทมากขึ้น ทั้งในเชิงการทหารเศรษฐกิจและการเมือง หากในอนาคตความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับ NATO บานปลายจนกลายเป็นการปะทะกันโดยตรง บทบาทของพันธมิตรเหล่านี้อาจเป็นตัวแปรชี้ขาด อิหร่านอาจส่งมอบเทคโนโลยีโดรนและขีปนาวุธเพิ่มเติม เบลารุสอาจเปิดแนวรบใหม่ทางเหนือ คีร์กิสถานและทาจิกิสถานจะช่วยตรึงแนวป้องกันทางใต้ และคาซัคสถานจะเป็นสายเลือดทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงการดำเนินกลยุทธ์ของรัสเซีย เมื่อเรามองภาพทั้งหมดมันคือกระดานหมากรุกระดับโลกที่แต่ละการเคลื่อนไหวมีผลสะเทือนอย่างมหาศาล โลกในวันนี้ไม่ได้มีเพียงสองฝ่ายที่แข็งกร้าวต่อกันเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยพันธมิตรเล็กๆที่คอยปรับสมดุลของอำนาจ สุดท้ายแล้วประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่า รัสเซียจะชนะ NATO ได้หรือไม่ เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครอยากเห็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นอีก สิ่งสำคัญคือโลกกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่มีขั้วอำนาจใดครอบงำได้อย่างเบ็ดเสร็จ ความร่วมมือแบบใหม่กำลังก่อตัวขึ้นบนพื้นฐานของความจำเป็น ความไม่ไว้วางใจและผลประโยชน์ร่วม และในเงามืดของความขัดแย้งนั้นรัสเซียยังคงมีพันธมิตรที่พร้อมจะยืนอยู่ข้างหลัง ไม่ว่าจะด้วยอุดมการณ์หรือด้วยผลประโยชน์ หากวันหนึ่งความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและ NATO ระเบิดขึ้นจริง เครือข่ายพันธมิตรเหล่านี้อาจกลายเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล